สวัสดีครับ รถสวยราคาถูกกระบะ4ประตูตัวสูงครับ ใครหาสายมาสด้าอยู่นะครับ ถามกันมาเยอะนะครับ งบเบาๆถูกๆ4ประตูตัวสูง เรียกว่าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับ มาไวไปไวนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าราคานี้ส่วนใหญ่นะครับเล็งซื้อสดกันเยอะนะครับ 219,000นะครับ ซื้อเงินสดจบราคานี้นะครับ แล้วก็ค่าโอนแค่นั้นนะครับ สวยมากนะครับพี่จะขายอยู่ 229,000นะครับ เพราะไม่ถึง 200,000นะครับ แต่คันนี้ไม่แค่180,000นะ ขายแค่ 219,000นะครับ จบเลยราคานี้รวมเก็บงานให้ครบนะครับ ล้างสปาขัดสีให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ รถเดิมๆแบบนี้ภาษีพรบต่อให้นะครับ อะไรมีตำหนิจะเก็บให้หมดเลยนะครับ เก็บสีนะครับรอยบุบรอยยุบเก็บให้นะครับย้ำว่าเป้ไม่ได้ขายสภาพนี้นะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินไป 40,000 50,000นะครับ เอาไปปรับสภาพเองเก็บอะไรเงี้ยเป้เก็บให้หมดในราคานี้ครับ โทรนะครับเบอร์ 094 789 4848 ครับ สวยแค่ไหน น่าจะแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดโคตรสวยนะครับยางใหม่ 4 เส้น แม็กขอบ 17 นะครับ สวยมากกริบมากนะครับ นี่แม็กอลอยแท้น็อต6รูระบบหน้าล้อหน้านะครับ เป็นตัว ABS ด้วยนะครับยางกุดเยียนะครับ ปี 24 ซุ้มล้อโป่งล้อดูเลยครับ นี่ดอกหนาเป็นนิ้วนะยาง แล้วก็ดูซุ้มล้อครับ โช้คอะไรพวกนี้ดูเลยครับ เดิมนะครับ เดิมนะ แล้วก็ดูครับนี่ช่วงลงช่วงล่างนะครับโฟโยโคนี่ของเดิมจากศูนย์เลยนะครับสวยกริบรถนะครับในใช้งานไม่มีเรียกว่าดัดแปลงสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ ได้ตามมาตรฐานของวิศวกร แล้วก็ตัวกระจกนะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ โป่งล้อตีมาครบสวยๆแบบนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในโครมเดียวกันนะครับ มีไฟตัดหมอกติดมาให้พร้อมกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียม แล้วก็ลายถักตะข่ายรังผึ้งแบบนี้ครับ สวยเดิมจริงนะครับ คันนี้เรียกว่างามเลย เป็นโฉมงามนะครับ รถเนี่ยผมบอกแล้วว่านี่คือสภาพเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จปุ๊บเอาไปล้างสปา แล้วก็เอาไปเก็บงานเลยนะครับ น่าจะ 2-3 วันนะครับ ก็คือพร้อมขายแล้วนะครับ เรานะครับผมบอกเลยว่าเราขายรถเราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ มีตรวจลงตรวจรถสภาพให้พร้อมเลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้วอร์มสตาร์ทเครื่องเอาไปขี่มานะครับมีน้ำแอร์ไหลปกตินะครับ นี่เราระบายเนาะ แล้วก็สภาพสวยเดิมครับช่วงล่างนะครับบอกเลยมาสด้าช่วงล่างเขาดีมากนะครับ ถ้าใครเคยใช้มาสด้ารีโวนิสสันเนี่ยจะรู้ว่ามาสด้าช่วงล่างเขาดีมากนะครับ นิ่มนวลนะครับ แรงซับดีมากยึดเกาะถนนก็ดีนะครับ แล้วก็ตรงหูจับต่างๆนะครับ มันเป็นโครเมียมสวยงามแบบนี้ครับ สภาพเดิมนะครับ พวกขอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะเก็บงานให้นะครับ ก็พูดในคลิปไปแล้วเนาะยังไงก็ต้องเก็บนะครับ พูดเป็นหลักฐานให้เลยนะ เรานะครับซื้อขายตรงไปตรงมานะครับ บอกเลยว่ารถสวยก็สวยนะครับรถเดิมคือเดิมนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เห็นไหมโป่งล้อเหลือเยอะมากนะระหว่างยาซุ้มล้อกับล้อนะครับ ล้อหลังดรัมเบรกล้อหน้าดิสเบรกนะครับ เดี๋ยวรถเนี่ยเอาไปเก็บงานให้นะครับด้านท้ายนะครับเดิมๆไฟท้ายนะครับ เห็นไหม เดิมๆนะครับสภาพสวยใช้ได้ปกติเลยนะครับ สภาพเนี่ยสวยใช้ได้ปกตินะครับแม็กไลเนอร์สภาพพร้อมนะครับแม็กไลเนอร์สภาพพร้อมนะครับมีหูโค้งหูคล้องให้ครบเลยนะครับตะเข็บท้ายซ้ายขวาเดิมหมดนะเนี่ยเดิม นะครับสภาพเดิมนะ ซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ 094 789 4848 ครับกันชนท้ายอยู่ก็สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับลูกหมากเดิมโช้คซับอยู่ครบนะครับแหนบมีอยู่ทั้งหมด4แผ่นนะครับแหนบเหมือนรถเก๋งเลยนะ ผมบอกเลยนะ มาสด้าทำช่วงล่างมาดีมากนะครับ ถ้ามาสด้าตัวนี้นะช่วงล่างเหมือนกับตัว Superflex ของรีโวตัวใหม่อะ แต่ว่านี่คือรถ P12 นะครับแสดงว่ามาสด้าเนี่ยนำหน้าเรื่องช่วงล่างนะของพวกรีโวเนี่ยเหมือนพวกรีโวพวกนั้นน่ะนั้นตามหลังนะนี่ ปี2ช่วงล่างเข้ามาแล้วนะครับมาแบบเหมือน Superflex เลยนะครับช่วงล่างดีที่นวลนะครับบอกเลยว่าเขานำมาเลยนะ ปี2แต่ทำช่วงล่างดีมากนะครับใครหาอยู่นะเนี่ย น่าใช้จริงนะครับ รถสวยนะครับเนี่ยรอยบุบนะรอยบุบจะแก้ให้นะครับแก้ให้ทำไงดันออกมาครับ ดันเดี๋ยวให้ช่างเฉพาะของเราดันออกให้นะครับแค่นั้นนะครับไม่ทำสีนะครับคงสีเดิมไว้นะครับคงสีเดิมแบบนี้ไว้นะครับราคามันจะตกยากกว่านะครับ แล้วก็ บรรยากาศละเอียดจะเป็นเรียกว่าอลูมิเนียมสแตนเลสนะดีมากนะครับโคตรทนรับหนักได้เป็น100 กิโลนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างครับนี่เดิมเหมือนกัน นะครับ body เดิม ด้านในนะครับเบาะผ้านะกว้างมากครับกว้างไม่พอนะครับ นั่งสบายนะครับและก็เปิดตรงนี้เห็นไหมดึงนี่นะดึงปึ๊บดีครับพับเบาะได้ครับมีประแจอยู่ด้านหลังแม่แรงอยู่ด้านหลังนะครับครบเลย สวยจริงครบจริงนะครับ และตัวถังของเขานะครับ นี่ให้ดูอะไรนะครับ มันยกได้แบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวร้านสปาให้นะ มีเบ้าใส่ของใส่ประแจเครื่องมือให้ครบเลยนะครับครบเครื่องมาก ครบเครื่องมากนะครับ สภาพสวยงาม เห็นไหมครับเพาเหล็กมีให้นะครับโครงสร้างเดิม นะครับ โครงสร้างเดิม เห็นไหมครับนี่เดิมๆนะ รอยปั๊มจากโรงงานอยู่ครบเห็นไหมแสดงว่าเนี่ยคือประตูมันไม่เคยแกะแสดงว่ารถมันไม่เคยชนนะครับ ก็เนี่ยเป็นการดูนะครับ ว่ารถมันยืนยันได้เลยรถมันไม่เคยชนรถมันเดิมนะครับเนี่ยแกะดูเม็ดอาร์คนะครับทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับ ดูคลิปจบตัดสินใจได้เลยนะครับการันตีให้นะครับ ไม่เดิมนะผมบอกเลยนะครับเอารถมาคืนได้เลยถ้าไม่เดิมนะครับดูนะไม่ล้างสปอตครับนี่เห็นไหม ชัดๆคมๆนะครับนี่ชัดๆคมๆนะ เนี่ยเดิมนะครับ รอยพับด้านในเห็นไหมครับ ไม่มีรอยชงรอยเชื่อมนะนี่ เห็นไหม เดิมนะครับนี่รถเดิมนะซื้อได้ครับในราคานะครับ 219,000 ซีลเดิมสวย ซีลเดิมสวยสภาพดีนะครับเบาะด้านหน้าครับก็เบาะผ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสปาฟอกเบาะให้นะครับดีกว่านี้แน่นอนนะ กล้องหน้าแถมให้นะก็แถมกล้องหน้าให้นะครับแล้วก็แถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับ จอมีให้นะครับเป็น FM AM ติดให้ครบนะครับ CD มีครบเลยนะปุ่มเยอะแยะเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ MP3 แล้วก็มีนะครับเกียร์ manual 6 speed สวยกริปเบรกมือ manual แบบนี้นะครับฟังก์ชันเยอะสภาพสวยนะครับรถมีลงมีเล่มหมดนะครับเล่มประคงประกันมีหมดเลยนะครับ เนี่ย เอาง่ายครับใครซื้อไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ 219,000 เข้าไร่เข้าสวนสบายนะครับบรรทุกก็ได้นะครับใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์นะครับมาเดี๋ยวไปดูออปชั่นด้านในกันนะครับ มาครับเข้าเกียร์ว่างอยู่นะครับ มาเดี๋ยวมาต่อกันด้านในครับอย่างแรกเลยออปชั่นที่ได้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าสี่ทางนะครับแล้วก็เครื่องนะครับคันนี้นะเป็น6 speed นะครับ6 speed แรงม้าดีนะแรงม้าดีนะครับเหยียบ เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูนะครับนี่บิดปุ๊บ ติดเลยนะครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับเครื่องนิ่งกิ๊บเดินปกติเลยนะครับจอสวยๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม FM AM มีให้ครบนะครับ ไงเครื่องเสียง มีครบมีพร้อม
I keep pushing forward, but he keeps pulling me backward.
เป็นไงครับ เครื่องเสียงครบพร้อมกล้องหน้าพร้อมพอประมาณนี้นะครับดังเสียงดังแล้วก็นะครับเลขไมล์ 187,452 กิโลเมตรครับไมล์เดิมไมล์แท้สภาพสวยความร้อนไม่มีขึ้นนะครับสภาพสวยงามนะครับน้ำมันจะแถมให้เต็มถัง ระบบไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ นี่แต่ดังๆแบบนี้เลยนะครับเกียร์ manual 6 speed นะครับ เกียร์ถอยเหมือนเนี่ยชุดเกียร์เหมือนไอ้นี่แหละดีแม็กเลย เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้หัวมันรอบมันเสียอะไรเงี้ยยางมันเสื่อมเนาะ สภาพถือว่าสวยงามมากนะครับ แอร์เย็นฉ่ำปรับได้4ระดับนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับไฟไลท์ใช้ปกติที่ใส่วงใส่แว่นมีครบนะครับโอ้สวยครับคันนี้ นี่ป้ายเปลี่ยนล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ล่าสุดไหมแต่ว่าเช็คมาแล้วนะครับ 170,000แต่ว่าการดูแลก็คือดีมากนะครับก็ไม่ขาดนะ เห็นไหมครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับปีแล้ว เนี่ยครบเลยไปดูห้องเครื่องกันนะครับไปกันต่อครับ ไปกันต่อเลย นะครับ ก็สตาร์ท warm เครื่องนะครับตอนนี้เครื่องทำงานอยู่นะครับก็ขับปกติดีนะครับไปลองไป test แล้วนะครับนี่ขับลองถนนตรงนี้เลยนะครับระยะประมาณ400เมตรแล้วก็ไปขับข้างนอกบริษัทมาแล้วนะครับต้องขับประมาณ100นะครับ80ถึง100จะรู้นะครับว่ารถเป็นอะไรไหมนะครับ ก็คือไปขับมาแล้วนะครับก็ปกติดีนะครับเดิมๆเลยนะครับเหลือไปนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนของเหลวให้เปลี่ยนพวกกรองอะไรเงี้ยเปลี่ยนให้นะครับสภาพเดิมสวยครับ เครื่อง 2.2 นะครับดีเซลนะ เดี๋ยวร้านสปาบอกเลยว่าใหม่กริปนะครับ ใหม่กริปแน่นอน นะ สติ๊กเกอร์นะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับนี่มกเห็นไหม เดิมนะครับ แค่ไม่ล้างเฉยเดิมๆนะครับซอกตรงซอกน็อตต่างๆเดิมหมดเลยนะครับฝาเดิมซีลเดิมนะเนี่ยเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เนี่ยเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม ใช้ทุก20,000 โลนะครับมาด้าเนี่ยเดิมจากศูนย์นะครับตาปั๊มมันจะมีตาปั๊มอยู่เห็นไหม เดิมนะครับสวยงามนะครับรูกลมคมกริบ ฝาเดิมแก้มเดิมนะครับฝาเดิมแก้มเดิมนะนี่ครับเดิม เครื่องเดิมสภาพสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวล้างสปาให้นะครับล้างสปาขัดสีให้ครบเลยนะครับสวยครบ 219,000 ครับเงินสดซื้อได้นะครับหรือถ้าเงินผ่อนมันอยู่ประมาณ 4,500 5,000 นะค่างวดนะครับประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจริงสวยจริงนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ 094 789 4848 ครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะกระบะ4ประตูตัวสูงนะครับเบียร์มาสด้า BT 50นะครับตัวสูงสีดำมาหล่อคันนี้ปี2ครับปี 2012 นะเกียร์กระปุก6 สปีดครับสวยเดิมออปชั่นให้มาครบนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับสภาพนี้ราคานี้เดี๋ยวไปล้างสีขัดสปาเก็บงานให้ตรงไหนมีตำหนิเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะครับรอยบุบรอยยุบอะไรเงี้ยเดี๋ยวเก็บให้นะครับ 219,000 นะครับแล้วก็ต่อภาษีพรบให้ครบเลยนะครับรถคันนี้การันตีให้นะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถแน่นอนนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้อยู่ที่สุวินทวงศ์46ครับอยากรู้จักอยากได้รถโทรหาเป้เลยนะครับจองก่อนได้ก่อนเพราะบอกเลยว่าราคานี้นะครับไม่เคยเหลือนะครับจองก่อนนะครับจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับบอกเลยนะ ผมบอกเลยนะว่ารถเป้นะครับคัดมาเนี่ยกันก็คือจะรับประกันให้นะครับ เรื่องคุณภาพว่าลูกค้าไม่โดนย้อมแน่นอนนะครับรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ สวยคุ้มจริงนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยติดต่อที่เบอร์เป้ด้านล่างครับ ขวามือ 094 789 4848 ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมทักมาโทรมาหาเป้นะครับผมสวัสดีครับ